กลับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่ะเมื่อกี้ค้างไว้เมื่อกี้ค้างไว้อ่ะเป็นยังไงฮะ
เมื่อกี้ค้างไว้ ธนาคารธนชาติเงินฝากปลอดภาษีดอกเบี้ยสูงที่สุดคือ
อ่ะ
2.65% ใช่ไหม
จ้า
เมื่อกี้คำนวณพลาดนิดนึงอันนี้ขออภัยนะ
อ่ะ
คือถูกแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ย 2.65% เนี่ยฝากไป
อืม
24 เดือนจะได้เงินกลับมา 615,487 บาท
อืมนี่คือรวมต้น
รวมต้นด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าฝากปกติแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินเดือนละ
ค่ะ
25,000 โดยที่ไม่ฝากแล้วได้ดอกเบี้ย
ครับ
2.65% นะก็จะได้
จ้า
600,000 บาท 24 เดือนเพราะฉะนั้นก็จะได้เงินกลับคืนมาเนี่ยจากดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ
15,000 กว่าบาท
อื
เข้าใจยัง
มอืม 2 ปีได้ดอกเบี้ย
เข้าใจยังตัวเราเองเนี่ยเข้าใจแล้วนะอ้าวมีอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ อ่ะ เรื่องอะไรเอ่ย
เปลี่ยนทองให้เป็นคอนโดติดทะเล
โอ้โหท่านั้นที่ฉันดึงมาเมื่อกี้ก็เอาไปเปลี่ยนติดทะเลได้เลย ฮะ
ติดคุกเหอะ
เส้นสองแต่
แกอย่าไปเปลี่ยนติดทะเลเลยติดคุกเหอะนี่
<laughs> อ่ะ
บ้านราชประสงค์รู้จักใช่ไหม
โอ้โห
ติดกับบ้านเมตตา <laughs> บ้านกรุณาไม่ใช่นะทำผิดแล้ว
<laughs> เฮ้ย อ่ะ
บ้านราชประสงค์เนี่ยเขาเป็นบริษัทบจ.ที่จะเข้าสู่ตลาดหุ้น
อืม ครับ
นะครับบ้านราชประสงค์จำกัดมหาชนเนี่ยเขาก็ไปจับมือกับออสซิลิส
นี่แล้วทองอะ
ทอง
ใช่ทอง
ออสซิลิสเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าทองคำเนี่ยสามารถไปซื้อคอนโดของเขานะ
อือหือค่ะยังไงฮะ
ที่เป็นคอนโดชื่อ The Energy หัวหิน
โอ้โห
นะเป็นคอนโดมิเนียมตากอากาศติดทะเลชายหาดส่วนตัวมีความยาวถึง 200 เมตร
อืม ค่ะ
ถ้าเอาทองไปซื้อเนี่ยเขาคำนวณราคาให้จากปัจจุบันอยู่บาทละ 20,000 ใช่ไหม
จ้า
เขาจะเพิ่มให้ 8,000 เป็นบาทละ 28,000 บาทเลยทีเดียว
โอ้โหเพิ่มอีก8,000นะฮะ
เพิ่มอีก 8,000 ต่อบาทฮะ
อือหือ และแถมน้ำท่วมอะฮะคอนโด <laughs> อ๋อไม่มีนะ
น้ำท่วมไม่มี
ไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึง
ไม่มียกเว้น น้ำทะเลหนุนสูง
อ๋อละฮะ
ไม่เกี่ยวกันปะโท
อืม
ถ้ากลัวน้ำท่วมก็ไปอยู่สัก27 28 ชั้นก็ดีนะชั้น 27 28 นะอ่ะ
นะฮะ แล้วลงมาไงอะ
อันนี้ก็สื่อสารกันไว้นะฮะแต่ก็ถือว่าผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของเขาอะนะเขาก็เอามาจิ้นมาบวกกันนั่นแหละมันเรื่องปกติแต่ว่าก็ให้ราคาทองเนี่ย
ครับ จ้า
ให้มันดูมีมูลค่าสูงขึ้นถือว่าเป็นหนึ่งการตลาดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเอาล่ะทีนี้เราจะมาคุยอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยอ่ะ
อือหือ ค่ะ อ่ะ
เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์รู้จักใช่ไหม
โอ้โหรู้เลยฮะขึ้นเต็มหน้าผากกันเลยฮะกันทั้งกลุ่มเลย
ใช่ฮะอันนี้ของแกนี่นอกจากโจรแล้วก็ยังจี้ยังปล้นด้วยนะฮะคือมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เฮ้ย ล้อเล่นนะจน
คือดาวโจนส์คือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสามารถทะลุทะยานเลย
จ้า
20,000 จุดได้แล้วจ้า
นี่ไง
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ก่อตั้งดาวโจนส์ขึ้นมา
จ้า นี่ไงเพราะคนหัวทองแบบฉันนี่ฮะ
เกี่ยวอะไรวะ
ฮะ
เกี่ยวอะไร
โดนัลโดนัล
โดนัลด์ทรัมป์
นี่ไงเข้ามานี่หัวทองมาเลยอ่
โอ้ นะก็ยอมรับว่าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นจริงแหละฮะแต่ก่อนหน้าที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งวันที่
ฮะ
19 เนี่ยมันถูกทุบลงไปนะเหลือ 19,600 แต่ก็ท้ายที่สุดแล้วก็กลับคืนมาได้ครับ ใช้เวลาแค่
ค่ะ
40 กว่าวันเท่านั้นจาก 19,000 จุด ทีนี้ผมก็ไปถามนักวิเคราะห์จากบล.ทรินิตี้คนหนึ่งเป็นนักเทคนิค
อืม
ชื่อของเขาเนี่ยภาษาจีนนะ ชื่อเขาเรียกว่า
ชิงจงเหล่าสองอ่ะ
จริงๆเขาชื่อเอี้ยก้วย นี่คือนามปากกาของเขา
โอ้โห เอี้ยกล้วยเฮ้ย
เอี้ยกล้วย เอาดูหน้าเอี้ยกล้วยหน่อย
อึ้งยงไปไหนอะไปหาอึ้งยงด้วยนี่
ถึงหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่ง นี่แหละหน้าเอี้ยกล้วย เอาจริงๆคุณกมลชัยพลอินทวงศ์นะไปคุยกับเขามาก็ถามว่าเฮ้ยแล้วดาวโจนส์ที่ขึ้น
แล้ว ว่าจะขี่นกเลยนะ ครับ
20,000 จุดเนี่ยมันจะไปยังไงต่อ
ครับเขาว่าไง
เขาบอกอย่างเงี้ยดูไม่ยากที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอก 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงของดาวโจนส์ขาขึ้นอยู่แล้ว
อืม จ้า
ถึงว่าบ้านเมืองไม่ค่อยสงบสุข <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ดาวโจนส์ขาขึ้นอยู่แล้วขึ้นช่วง 8 ปีที่ผ่านมาและอันนี้เนี่ยมันจะไปติดแนวต้านประมาณสัก
อืม
22,200 ถึง 300 จุด เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ 21,100 จะใช้เวลาแค่100เดียวเอง
จ้า จ้า
คือมันขึ้นไปอีกได้แค่แก๊ปอีก100เดียวเท่านั้นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วผมถามว่าแล้วมันจะตกลงมาสมมุติว่ามันผ่านไปเขาบอกว่ามันก็แรนดี้แต่ถ้าเกิดเขามองว่าไม่ค่อยผ่านหรอกแล้วถ้าเกิดว่าตกไปเนี่ยมันจะอยู่ที่สักเท่าไหร่อย่างไรดาวโจนส์
อืม อ่ายังไงฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันก็อยู่ประมาณสัก ที่น่ากังวลเลยนะ 19,700 ห้ามหยุดห้ามหลุดเลย
ห้ามหลุดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นให้อยู่ประมาณสัก 19,700 ถึง 20,200 กว่าจุดอันนี้ก็ติดตามต่อไปผมก็ถามต่ออ่ะแล้วมันกระทบกับหุ้นไทยหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะอ่ะ เออ
ปรากฏว่าสิ่งที่พี่เอี้ยก้วยเนี่ย
ฮะ
จอมยุทธเอี้ยก้วยทางด้านของเทคนิคเนี่ยบอกออกมาว่า
เนี่ยมา ครับ
กระทบหุ้นไทยเนี่ยจริงๆไม่กระทบอะไรมากหรอกแต่หุ้นไทยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ขึ้นมาสูงผมก็ถามว่ามันสูงอีกได้เปล่า
จ้า อืม อืม อืม
เขาบอกว่ามันสูงได้มันไม่เตี้ยเหมือนกับแก
อ่ะคนละอย่างฮะโอ้
เพราะล่ะมันสูงได้อีกเลย 10,000 ขออภัยหุ้นไทยตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 1,580 90 ถูกไหม
1,500 1,600ประมาณนี้ฮะ
เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปแตะ 1,620
โอ้โหแล้วก็
แล้วก็ถอยลง
<laughs>
<laughs> มีโอกาสแตะ 1,620 แต่เขาบอกว่าถ้าจังหวะถอยตอนนี้มันเริ่มถอย
อ่ะ เริ่มถอยเข้ามาอีกนิด
จังหวะถอยเนี่ย สะสมได้แต
เป็นรอยสะสม
่ สิ่งสำคัญเขาบอกว่าอย่าไปดูตัวหุ้น
อืมให้ดูบริษัท
เพราะเขาบอกว่า ให้ดูบริษัทเพราะเขาบอกว่าเวลามันไปเนี่ยมันมีโอกาสแค่
จ้ะ
5-6 เดือนเท่านั้นเองแหละ <laughs> จริงหรือเปล่ายังไงเพราะฉะนั้นดูบริษัทก็บริษัทก็บอกพลังงานขึ้นมาเยอะแล้ว
ฮะ อืม
แบงก์ก็ขึ้นมาเยอะแล้วสื่อสารเขาบอก
อ่า
InTouch Advance เนี่ยดูเหมือนว่าจะน่าสนใจฮะ
อืม น่าจับตานะฮะ
อ้าวน่าจับตาเลยฮะ
อืม
แม่จริงๆเลยวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวดีๆที่จะมาฝากเรื่องราวของภาษีแต่
ยังไงฮะ
<laughs> เป็นเรื่องปกติของเวลาฮะมันไม่เพียงพอสำหรับคุณแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ จ้ะ เอาเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่มันร้อนแรงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไหม
โอ้โหร้อนแรงเอามา
รู้จักหุ้น IFEC เอ้ย IFEC เฮ้ย
เอ้ยถูกแล้วอ่ะ
IFEC ถูกแล้ว IFEC รู้จักไหม
เกือบรู้จักค่ะ
หุ้นนี้ทำพลังงานทดแทนครับ
<laughs> จ้ะ
แต่ ประเด็นที่ผ่านมาก็คือว่า
อืม
มันไม่สามารถที่จะทำพลังงานทดแทนได้ตามที่เขาพูด
อืม
และ ผู้บริหารสองคนดันทะเลาะกันอีก
นั่นไง
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นกันและก็มีผู้บริหารคนใหม่
ค่ะ มาทั้งแทนยกมือยกมือ
ยกมือ ไม่ใช่ผู้บริหารคนใหม่ผู้ถือหุ้นคนใหม่ยกมือค้าน
บอกว่า ขาน
และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้บริหารคนเก่าเนี่ยก็ดูทีท่าว่ามันจะล้มอยู่ด้วย
อื
ก็คือพ่ายแพ้เพราะว่ามันแพ้โหวต
ม อืม
ซึ่งผมจะบอกงี้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผม ไล่เรียงเลยนะ
จ้ะไล่เรียง
ไล่เรียงเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆนะหุ้นนี้เนี่ยทำเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนแล้วก็ไป
อาค่ะ ค่ะ
take over จริงๆก็คือไป backdoor
อืม
หุ้นถ่ายเอกสารมาทีนี้เนี่ยสองคนเนี่ยก็คือคุณหมอวิชัยกับคุณสิทธิชัยเนี่ย
ค่ะ
สองคนเนี่ยก็เป็นมือที่เข้ามาช่วยบริหารบริษัท
อืม
คุณสิทธิชัยจะเก่งเรื่องของการเงินเพราะมาเรื่องของการเงินก่อน ส่วนคุณหมอวิชัยจะเก่งเรื่องของการรักษาหัวใจเพราะเป็นหมอรักษาหัวใจมาแต่ก็มีหน้าที่บริหารเหมือนกันเป็นประธานกรรมการ
อืม ค่ะร่วมกันร่วมกัน
สองคนนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็วาดฝันว่าจะทำให้ IFEC เนี่ยก้าวขึ้นไปด้วยการ
ยิ่งใหญ่
ได้พลังงานไฟฟ้ามา1,000 กว่าเมกะวัตต์ประกาศไว้เลยด้วยการไปเทคโอเวอร์เขาแต่ มันไม่เป็นไปตามนั้น
ไม่เป็นไปตามแผน
ไม่เป็นไปตามนั้นเขาสองคนก็เลยเอาดาราเทวีซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
อืมจ้ะ
เข้ามาซึ่งเขาบอกว่าดาราเทวีคุณหมอบอกว่าเกิดจากคุณสิทธิชัยเป็นคนเอาเข้ามา
อืม อืม
พอคนหนึ่งทำไฟฟ้าคนหนึ่งเอาดาราเทวีเข้ามาซึ่ง มันมีข่าววงในว่าดาราเทวีกับ คุณหมอคุณสิทธิชัยเนี่ย
อืม
ก็มีความเกี่ยวพันกันนิดหน่อยนิดหน่อยในฐานะ
อืม
ซีกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอสองคนนี้เข้ามาปรากฏว่าพลังงานไฟฟ้าก็ยังทำไม่ได้ดาราเทวีก็ยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ปรากฏว่าทั้งสองถึงเวลาที่
อืม
จะต้อง
ไม่กินเส้น <chuckles> หาทางหาทาง
หาทาง อะไรสักอย่างหนึ่ง สิทธิชัยก็ไปเอาเรื่องของดาราเทวีเอาเงินไปใส่ดาราเทวีเป็นหลักคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยต้องเอาเงินใส่เรื่องของพลังงานไฟฟ้า
อืม ไฟฟ้า ค่ะ
ปรากฏว่าสองคนนี้ก็เลยทะเลาะ
นี่
แบ่งแยกกัน
อืม
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
นี่แหละ ค่ะ
อยู่เฉยๆเนี่ยทั้งสองคนก็แข่งกันขาย
อืม
ไอ้นี่ลงมาผมลืมบอกไปว่าทำไมถึงต้องเอาดาราเทวีเข้ามารู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่ากำไรของ IFEC เนี่ยมันไม่ได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องเอาบริษัทที่เป็นหนี้เข้ามาแล้วก็ไป haircut หนี้ออกไป haircut ก็คือการลดหนี้ออกไป
ค่ะ จ้ะ
จะทำให้เกิดอะไรขึ้นมาเกิดกำไรเป็นกำไรแค่ทางบัญชีก็คือเอาบริษัทที่เป็นหนี้เข้ามาแล้วก็ haircut หนี้ออกไปนั่นแหละก็คือสาเหตุที่ทำให้ตัวของ
อืม อืม อืม
IFEC ยังมีกำไรอยู่ณขณะนี้แต่ อนาคต story มันไม่มีแล้ว และ
อืม
ระหว่างทางสองคนก็เทขายหุ้นเทขายหุ้นเทขายหุ้นลงมาจนกระทั่งโผล่ชื่อของคนคนหนึ่งขึ้นไป
อืม ค่ะ
ก็คือคุณทวิต ขึ้นไปถือ
อืม
10% คุณทวิตดูเหมือนจะเอาใจเข้าข้างกับคุณสิทธิชัย
ค่ะ
ก็บอกว่าจะรักษาดาราเทวีไว้ ส่วนคุณหมอบอกว่าหุยไม่ได้จะต้องขายดาราเทวีเพื่อเอาเงินมาใช้ตกหนี้ตั๋ว
อืม
BE เพื่อจะเอาเงินมาใช้เงินหุ้นกู้ไปเรียบร้อย
ไฟฟ้า อืมอะไรอืม
ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็เลยเป็นการขัดแย้งกันอยู่ณขณะนี้
ค่ะ
ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ IFEC
ยังไง
ถ้ายังทำโรงไฟฟ้าอยู่
จ้ะ
ไหนล่ะโรงไฟฟ้าที่จะทำได้
ยังไม่เห็น
ก็ต้องเห็นแต่ว่ามันถามว่าความเสี่ยงมันต่ำกว่าหรือเปล่า
ต้องเห็น
ถ้าทำโรงไฟฟ้าความเสี่ยงมันต่ำกว่า
อืม
แต่คุณจะต้องไปหา
อืม
PPA หรือว่าอะไรที่มันเป็นผลตอบแทนได้สูง ไม่สามารถที่จะไปซื้อที่มันขายไฟแล้ว
ค่ะ จ้ะ
ขณะเดียวกันในส่วนของดาราเทวีเนี่ย
อืม
ถ้าถามไปเนี่ยว่ามันมีโอกาสที่จะกำไรไหม ผมบอกตรงๆเลยนะต้องปรับอีกเยอะ
อืม
หรือว่าต้องทำอะไรอีกเยอะ
อืม
เพราะอสังหาริมทรัพย์เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็แข่งกันเยอะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ต้องยอมรับว่าต้องพึ่งต่างชาติ
อืม
ให้เข้ามา
ค่ะ
นี่แหละฮะก็คือเรื่องราวของดาราเทวี ต
อื้ม
องติดตามดูครับว่าจะทำยังไงดี จะทำโรงไฟฟ้าต่อ หรือจะทำโรงแรม
หรือจะ หรือจะ
หรือจะไม่ทำอะไรเลย
หรือจะ
นักลงทุนตอนนี้เนี่ยติดดอย
<chuckles>